พาสวดบทพุทธคุณ บทธรรมคุณ แล้วก็บทสังฆคุณนี่แหละง่ายๆนะ บทพุทธคุณก็ มีพระ บริสุทธิ์ที่คุณ แล้วก็มีพระปัญญาธิคุณ แล้วก็พระ มหากรุณาธิคุณนะ พระบริสุทธิ์ที่คุณนี่ก็เป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสพระพุทธเจ้าของเรานี่ ปราศจากมลทินทั้งหมดเลย นะ แล้วก็ข้อที่สองเป็นผู้ที่ปัญญาคุณนี่ก็คือได้ตรัสรู้ อริยสัจสี่รู้สัจธรรมตามที่เป็นจริง นะ อันนี้คือคุณอันที่สองของพระพุทธเจ้า แล้วคุณข้อที่สามก็คือมีพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อตรัสรู้แล้วก็ มาจำแนกแจกแจงสอนให้คนรู้ตาม ว่าสัจธรรมความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้นะ อริยสัจสี่เป็นอย่างนี้นิพพานเป็นอย่างนี้ ทางเส้นนี้ไปทางสวรรค์ทางเส้นนี้ไปทางนรกเปิดเผยออกมา นี่คือกรุณา นะกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ในขณะเดียวกันพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ท่านไม่สอนนะ แต่ก็ถึงนิพพานตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่สอนพระปัจเจนี่ ก็เลยพระพุทธเจ้านี่สอนเรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณนี่คือคุณของพระพุทธเจ้ามีสาม แต่ทีนี้พอเป็นคุณของพระธรรม พระธรรมนี่ก็มี สันทิฏฐิโก รู้ได้เฉพาะ จะปฏิบัติให้คนอื่นก็ไม่ได้นะ ผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไผมาศึกษาผู้นั้นเห็น ธรรมะนี่ ไผบ่ศึกษาก็บ่เห็น ว่าง่ายๆอันนี้คุณข้อที่หนึ่งของพระธรรม ข้อที่สองนะฮะ อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ บ่จำกัดกาล สิว่าว่ายุคนี้พระอรหันต์หมดแล้วละก็บ่ถูกเด้ เพราะว่าพระธรรมนะ ปฏิบัติ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล กาลคือเวลา เวลาใดเวลาใดก็ได้ขอให้ปฏิบัติ เป็นการใดก็ได้เวลาใดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่ เฮามาปฏิบัตินี่ก็ทุกคนมีสิทธิ์ได้เบิด เพราะว่ามันบ่จำกัดกาล คุณข้อที่สามน่ะเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด เหมือนกับว่ามาเบิ่งส่วนกันมาเบิ่งปฏิบัติธรรมเฮานี่แหละ มาเบิ่งมาพิสูจน์ สติเป็นจังได รูปนามเป็นจังได กายใจเป็นจังไดนิพพานเป็นจังไดสวรรค์เป็นจังไดนรกเป็นจังได มันมีบ่ ตายแล้วสิไปเกิดอีกบ่หรือว่าสิสูญไปเลยหรือสิกลายเป็นผี หรือสิขึ้นสวรรค์ลงนรกจังไดน่ะให้มาพิสูจน์ลองเบิ่ง ส่วนกันมาเบิ่งส่วนพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะมาเบิ่งมันเป็นจังไดมันแม่นอีหลีบ่ธรรมะพระพุทธเจ้านี่ มันมีอีหลีบ่บุญบาปนี่สินะ นี่เรียกว่าเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดนะ มาแม่มาเบิ่งแม่สินะประมาณนี้นะแล้วก็ข้อต่อไปโอปนยิโก โอปนยิโกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตนธรรมะนี่ เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตนตนก็คือเฮานี่แหละใจเฮาโตเฮานี่แหละตน น้อมเข้ามาใส่ตนจังไดวะติ แม่นหยังก็อย่า มันสิคือเฮานี่แหละในโลกนี่ เขาตายไปเฮาก็สิตายคือเขาล่ะธรรมะคือกันเบิดเลย สิ่งนั้นบ่เที่ยงเฮาก็บ่เที่ยงคือกันจังซี่นะ เขาโกรธเฮาก็โกรธเป็นคือกันเขาเมตตาเฮาก็เมตตาเป็นคือกัน จังซี่นะมันคือกันหมดเลยนะ เออมันบ่แตกต่างเขามีขันธ์ห้าเฮาก็มีขันธ์ห้านะ เขาหลงเขาลืมเฮาก็หลงลืมคือกันจังซี่นะ เขามีกิเลสเฮาก็มีคือกันจังซี่นะธรรมะนะ เพราะนั้นเขาเกิดเขาตายเฮาก็ตายคือกันเฮาก็เกิดคือกัน บ่บ่แตกต่างคือกันเบิดเลยเนาะ มีนิทานเส้นเด้เรื่องนึง อ่า เป็นนักบวชแล้วก็ บวชมาหลายปีแหละเคร่งศีลเพิ่นนี่แต่ว่าบ่บรรลุธรรมจักเทื่อ มื้อนึงก็เลย ไปกวาดใบไม้คือจั่วกวาดใบมะม่วงเมื่อเช้านี่ พอกวาดใบไม้ไปแล้วแหละไม้กวาดนั้นมันไปกวาดถือก้อนหินแหม ไปกวาดถือก้อนหินก้อนหินเนี่ย กิ้งไปในพื้นไม้เห็นไหม ไปกระทบอันท่อนไม้ไผ่ที่มันว่างอยู่ไหม เสียงดังป๊อกเถอะนะ เสียงดังขึ้นป๊อกแล้วก็หายไปเลย ที่นี่ก็เราเอาตัวนั้นแหละเป็นนิมิตแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตนบัดนี้ ว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปจังซี่เนาะ จังซี่พอน้อมเข้ามาใส่ตนแล้วก็เลย บรรลุธรรมเลยแหมพระกวาดใบไม้ซื่อได้บรรลุธรรมไหม โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตน เออเห็นตัวผู้ข้างนอกผู้แต่ว่าน้อมเข้ามาใส่ตนว่าเฮาก็เป็นแบบนั้นละจังซี่นะ เออประมาณนี้ อีกคนหนึ่งนางรูปนันทา รูปนันทาถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของอันพระพุทธเจ้า และเป็นน้องของนันทะเนี่ยแหละ นางรูปนันทา เล่าสำคัญว่าเล่าสวยเล่างามนางรูปนันทาเนี่ย ที่นี่ก็เลย เข้ามาบวชในพุทธศาสนาค่ะย่านเขาว่าว่าโอ้เป็นพี่เป็นน้องของพระพุทธเจ้าเมื่อเขาบวชแล้วเจ้าของก็ บ่บวชเนาะนะย่านย่านเขานินทาก็เลยมาบวชแต่จริงๆบ่ได้ศรัทธาเด้ บ่ได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเด้ ที่นี่พ่อมาบวชแล้วก็เป็นนางภิกษุณีอยู่ในที่เขาจัดให้อยู่ ที่นี่ถึงตอนแลงมานางภิกษุณีก็ไปฟังธรรมสวดมนต์คือเฮานี่แล้วนี่มาฟังธรรมมา เบิ่งพระพุทธเจ้าเว้าหยังแน่ นางก็บ่ไปแล้วนางรูปนันทานะ ย่านพระพุทธเจ้าว่าเจ้าของมันเป็นของเหม็นของคาวร่างกายคือถุงขี้ถุงเยี่ยวพระพุทธเจ้าสิเว้าจั่งซี้ตลอดนะบ่อยากได้ยิน เพราะเจ้าของสำคัญว่าเจ้าของเป็นคนงามนะ แต่ว่าบุคคลที่ไปฟังธรรมกลับมาแล้ว เขาก็ เว้ากันแล้วโอ้มื้อนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เสียงไพเราะดีผิวพรรณดี รัศมีก็งามนะเขาก็เว้าไปแล้วคุณของพระพุทธเจ้ามีแต่แนวงามๆแนวอยากเบิ่งอยากฮู้อยากเห็นนั่น เป็นจังซั่นอยู่ทุกมื้อ จนกระทั่งว่ามื้อหนึ่งเพิ่นก็เลย แอบไปอย่างนี้แอบไปฟัง แต่ว่าบ่ให้พระพุทธเจ้าฮู้เลย ไปอยู่ข้างหลังของนางภิกษุณีน่ะแอบแอบไปบ่ให้พระพุทธเจ้ามองเห็น อ่าย่านพระพุทธเจ้าซี้เด้ว่า นางน่ะเป็นคนขี้ร้ายนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบเด้ พระพุทธเจ้าฮู้แล้ว ก็เลยมาพิจารณาว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเอากรรมฐานอะไรน้อให้ รูปนันทาน้องเรา จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าคิดนะพิจารณานะ ก็เลย เนรมิตขึ้นมาเลยเขาว่าเนี่ย เนรมิตนางสองนางขึ้นมาเขาจะมีพระพุทธเจ้านั่งอยู่นี่นั้นบ่ สิมีนางสองนางนี่ ถือใบตาลอยู่แล้วก็พัดวีให้พระพุทธเจ้านะมันฮ้อนนะนะพัดวีพัดวี นางสองนางที่พัดวีพระพุทธเจ้านะงามงาม เออเราเบิ่งอะนะ เปรียบเทียบเหมือนกับว่า เจ้าของเป็นนางกา สองคนที่พัดวีพระพุทธเจ้านะคือเดียวกับ นางหงส์ อ่าความงามของนั้น ที่นี่เลยจิตของนางรูปนันทานี่ไปอยู่ในผู้หญิงสองคนนั่นไหน ไปอยู่ข้างนอกเลยยังบ่ทันได้น้อมเข้ามาใส่โตเลยไปอยู่ข้างนอกจิตทรงนอก ก็เลยคิดว่าไสเขาว่าพระพุทธเจ้าพี่ชายเล่านี่ บ่เกี่ยวข้องในผู้หญิงเป็นอย่างคือมีคน ไปพัดวี่ให้นะคิดนะนะคิดไปนะ แต่ว่าตอนนั้นในตำรานะก็บอกว่าเห็นแต่เล่าผู้เดียวเด้ เห็นแต่นางรูปนันท่าผู้เดียวผู้อื่นบ่เห็นเด้พระพุทธเจ้าเนรมิตด้วยฤทธิ์นะพระฤทธิ์นะ ที่นี่ก็ไอ้คนวี่นะก็งามเป็นสาวสิบหกอยู่อีกสักหน่อยก็เป็นคน เอ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ ผมงอกผมงอกแล้วก็ฟันหัก ฟันหักแล้วก็หนังเหี่ยว หนังเหี่ยวแล้วก็ เอ่อ ก้มลงหลังงอพอหลังงอแล้วก็ล้มลง ล้มลงแล้วก็มีหนอนมาซ่อนไส้ตามตาตามหูนี่ไหมไตไปงวบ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 เนี่ย จิตของนางเป็นสมาธิได้จออยู่ในหันเด้ เดิมทีนั่นจออยู่ในความสวยเขาเลยประทับใจในความสวยเขาจออยู่ในหันว่าเขาคืองามแท้ แล้วก็มันก็แปรไปแปรไปแปรไป จิตก็เป็นสมาธิแล้วบัดนี้พอจิตเป็นสมาธิแล้วก็ น้อมสิ่งที่เห็นน่ะเข้ามาใส่โตว่าโอ้ร่างกายของเฮานี่ก็สิเป็นจังซั่นละ สิเป็นคือรูปที่เห็นนั่นน่ะต่อไปก็สิแก่สิเจ็บสิตาย ตายแล้วก็มีหนอนซ่อนไส้กระดูกนี่ก็สิไปทิ่มมองนั่นมองนี่นะ สิ่งที่เล่าย่านน่ะเราเห็นหมดเลย <laughs> พระพุทธเจ้าก็เลยสอนธรรมะไปในโตว่าดูก่อนรูปนันทา เธออย่าสำคัญว่าร่างกายนั้นเป็นของสวยของงามเป็นของเธอ ร่างกายที่เธอเห็นนั้นเป็นอย่างไรร่างกายของเธอก็เป็นอย่างนั้นแหละเธอจงละเสียนะประมาณนี้แหละพระพุทธเจ้าแสดง นางก็จิตหลุดพ้นไปเลยเป็นอรหันต์เลย อันนี้บ่งบอกว่า ธรรมะเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เฮาเห็นอีหยังก็น้อมเข้ามาใส่ตัว บรรลุธรรมได้คือกันนะ เรียกว่าโอปนยิโก ข้อสุดท้าย ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ ธรรมะเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน รู้ได้เฉพาะตนธรรมะนี่ ไปว่าไว้กันฟังก็บ่ได้ดอก เรียกว่าอาตมาชอบอุปมาบ่อยๆว่า สมมุติพระพุทธเจ้าเพิ่นฮู้แล้วนี่ เพิ่นคือเดิมมีคนตาดี ตาดี มีดวงตา คนบ่ฮู้นี่คือเดิมคนตาบอด อุปมาเป็นเป็นสั้น คนตาบอดนี่ สิเว้าจังไดก็บ่ฮู้นำเขา เขาเบิ่งสีขาวก็บ่ฮู้นำเขาว่าเป็นสีขาวเป็นจังได เขาเบิ่งสีเหลืองเขาเห็นสีเหลืองก็บ่เห็นนำเขาจักเป็นจังไดสีเหลืองคนตาบอด เห็นไปถามคนตาดีว่าสีขาวเป็นจังไดน้อ คนตาดีก็อธิบายไปที่สีขาวก็คือก้อนเมฆก็ยังว่าไอ้ก้อนเมฆเป็นจังไดน้อ บ่เข้าใจอ่ะ เห็นว่าสีขาวคือปุยฝ้ายนี่แหละ กับปุยฝ้ายเป็นจังไดน้อ เออไปซื้อฝ้ายมาแล้วมาค้ำเบิ่งก็มันอ่อนๆก็โอ้สีขาวมันนุ่มๆอย่างนี้เองเนาะคิดไปเองอะนะ เห็นว่าสีขาวก็คือเดี๋ยวกับนกกระยางรู้จักนกกระยางบ่
โดย
เอาไปซื้อนกกระยางมาแล้วก็ค้ำเบิ่งเอาถือปากนกกระยางมันแหลมๆคิดไปเองว่าโอ้สีขาวมันแหลมๆนี่เองนะว่าซั่นนะ คิดไปเองอะนะ
ตาบอดเด้
เออแล้วก็หรือว่าสีขาวคือสโนว์ กิฟมีสโนว์ เอาสโนว์มาค้ำเบิ่งก็โอ้ สีขาวมันเย็นๆนี่เองเนาะ นี่คือคิดไปเองนะคือว่าบ่ฮู้จักหั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นธรรมะมันรู้ได้เฉพาะตนได้บัดนี้ถ้ามีตาแล้วนี่ได้ธรรมะดวงตาเห็นธรรมแล้วสิฮู้เด้ ว่าอีหยังเป็นอีหยัง พระพุทธเจ้านั่งอยู่นี่ว่าบ่ต้องถาม ว่าหิมะเป็นจังไดว่า สีขาวเป็นจังไดสีแดงเป็นจังไดเพราะเห็นตำตาอยู่แล้วนี่มัน มันมีคำตอบอยู่ในการเห็นอยู่แล้ว สั้นเด้ธรรมะเด้ เออรู้ได้เฉพาะตนคนอื่นบ่ฮู้บ่เห็นดอก เพราะนั้นถ้าอยากรู้นี่ก็ ต้องรู้ได้เฉพาะตน อ่า แบบใดล่ะ อ่าตายแล้วเกิดบ่ เฮาก็คิดไปแหละเกิดหรือบ่เกิดตายแล้วสูญบ่ ผีมีบ่ หรือว่าตายแล้ว เกิดอีกรอบบ่ไปอยู่กับพระเจ้าบ่ตามศาสนาอื่น เฮาตั้งคำถามขึ้นมาแล้วเฮาตอบบ่ได้คือเดี๋ยวก็สีขาวสีแดงนะอธิบายไปก็บ่เข้าใจเด้ เออนอกจากเจ้ามีตาเองเท่านั้นเรียกว่ารู้ได้เฉพาะตน นั่นน่ะเพิ่นถึงว่าเปรียบเหมือนแสงธรรมะนี่เปรียบเหมือนแสงพระพุทธเจ้านี่สอนนี่เปรียบเหมือนแสง เดิมทีนี่เฮานี่มืดเด้ มืดบอด แต่ว่าถ้าเฮามีแสงนี่คือเดี๋ยวก็เฮามีตาพอมีตาแล้วเฮาเลยเห็นหมดทุกอย่างได้บัดนี้ มีคำถามมาในใจก็ตอบได้ได้บัดนี้ ถ้าบ่มีตาเป็นจังไดล่ะ เคยเห็นไส้เดือนบ่ คือไส้เดือนนะมันบ่มีตาได้ไส้เดือนเนาะแม่นบ่เคยเห็นบ่
เลย
ฮู้จักบ่ไส้เดือนฮู้จักบ่
เลยอีกกระเดือน
ฮู้จักปิงบ่
โอ้เลย
มันบ่มีตาเลยมีบ่แม่แม่เพชรปิง
บ่
อ่า นั่นแหละ คือมันบ่มีตาแม่ นั่นแหละคือถ้าคนถ้าคนบ่ฮู้ธรรมะนี่สิคือไส้เดือนคือปิงนั่นน่ะ ถามว่ามันมีลูกมีเต้าได้บ่มีได้มันมีชีวิตได้บ่มีได้ มันออกลูกออกหลานได้บ่ออกได้ แต่ว่ามันบ่มีตาเด้จังซี่นะ คือคนเฮานี่ถ้ามันเฮาเกิดมาเฮาบ่มีธรรมะนี่เฮาฮู้อยู่พระพุทธเจ้าสร้างอยู่วัด แต่ว่าเฮาบ่ได้ดวงตาเห็นธรรมบ่เห็นของพระพุทธเจ้านี่ ก็เฮาก็ก็บ่มีแสงน่ะบ่มีแสงบ่เห็นน่ะแต่เฮาก็มีชีวิตได้อยู่เกิดนำเขาได้อยู่มีบ้านมีรถนำเขาก็ได้อยู่ ก็เกิดตายคือกันกับเขาแหละขันธ์ห้าเฮาก็มีอยู่แต่เฮาบ่เห็นเด้จังซี่นะ อุปมาน่ะแต่บ้านน่ะ เพราะฉะนั้นจึงมีการประกาศมีการประพฤติปฏิบัติธรรม มีการแสดงธรรมเดินจงกรมภาวนาเพราะหยัง เพราะว่า ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมให้ได้เห็นธรรมะนั่นแหละ อ่าเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละ ที่นี่เฮาก็มีเวลาก็มาศึกษาเบิ่งได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะไผมีดวงตาเห็นธรรมก็สาธุ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันบ่จำกัดกาลคือว่านะอย่าไปว่าพระอรหันต์เบิดแล้วก็บ่แม่นเด้ เจ้าปฏิบัติถือบ่ล่ะเจ้าปฏิบัติบ่ถ้าไปเดินในมรรคมีองค์แปดมันก็ได้เบิดเลย พระพุทธเจ้าตรัสเองเด้นี่บ่แม่นอาตมาว่าเด้ เออพระพุทธเจ้าว่า ตราบใดที่เธอยังเดินอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ในพระพุทธเจ้าว่าได้นี่ เออเพราะนั้นผู้ใดเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดก็ เอ่อ ถ้าเดินอยู่แหละมันอาจเกิดผลโลดเพราะว่าปฏิบัติถูกต้องสินะ นี่คือ คุณของพระธรรม เป็นองค์ที่สองเลยเด้มีพระรัตนตรัยมันบ่ พระพุทธ พระธรรมต่อไปพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์นี่ก็ มีหลายอยู่คุณของพระสงฆ์ก็ได้ที่เฮาสวดกันเลย สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรงแล้วปฏิบัติสมควรแล้ว ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ พระสงฆ์นี่สิมีแปดบุรุษ แปดคน แปดสเต็ปแปดขั้น จากเดิมทีนี่ เป็นคนธรรมดานี่แล้วก็สิมีแปดขั้น หนึ่งคือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล โสดาปัตติมรรคสองโสดาปัตติผลสามสกิทาคามิมรรค สี่สกิทาคามิผลห้าอนาคามิมรรค หกอนาคามิผลเจ็ดอรหัตตมรรคแปดอรหัตตผลเป็นชื่อของของพระอริยะทั้งหมดเลยแปดคนนี่ เป็นชื่อของพระอริยะทั้งหมดแปดคน เรียกว่าผู้ใดเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระอริยะสิบแปดคนนี่ แปดคนนี่สิบ่ตกนรกอีกเปรตบ่เกิดเป็นเปรตบ่เกิดเป็นสัตว์นรกบ่เกิดเป็นเปรตบ่เป็นอสุรกายบ่เป็นสัตว์เดรัจฉานปิดเลยอายบายอบายภูมิทั้งสี่นี่ ถ้ามันเป็นแปดบุรุษนี่ แปดบุรุษนี่บ่แม่นเป็นได้แต่พระเด้โยมก็เป็นได้เด้แปดบุรุษนี่ คือนางวิสาขาน่ะก็เป็นโสดาบันจังซี่ ก็มีเมียมีลูกมีผัวได้เด้ บรรลุธรรมได้เลยแต่ว่ามีลูกนางวิสาขามีลูกตั้ง ยี่สิบคนเด้ มีหลานตั้งร้อยยี่สิบคน แต่เล่าบรรลุ ธรรมได้นางวิสาขาเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าคือกันเด้ อ่า นั่นแหละ ที่นี่มันก็เลยมีแปดบุรุษนี่แหละ แต่ว่าตอนพระพุทธเจ้าสิปรินิพพานน่ะ นี่คืออยากจะบอกว่า สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหัน โยมก็เป็นได้บ่แม่นเป็นได้แต่พระ เด้อ นั่นน่ะมาปฏิบัติจังซี่มีโอกาสมีโอกาสเป็นได้เป็นโสดาบันได้สกิทาคามีได้อนาคามีได้แล้วแต่ไผปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ถ้าเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแล้วนะสิมีคำคำหนึ่งที่เรียกว่า สามีจิปฏิปันโน คือปฏิบัติตรง เพิ่นอุปมาจังซี่ อุปมาว่าคือเดี๋ยวกับเฮาเฮาอยู่ในกลางทะเลน่ะนะ เฮาอยู่ในกลางทะเลนี่ ที่นี่แหละเฮาแหละลอยน้ำไปหาเกาะ เพราะว่าหาหม่องเพิงเด้มันทะเลมันบ่เป็นหม่องอยู่เฮานะ เฮาก็ลอยไปหาเกาะหาแลนน่ะนะ ที่นี่ถ้าผู้ใดเห็นเกาะเห็นแลนแหละ การลอยนั่นแหละมันบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะมันตรงไปหาเกาะพุ่นนะ อ่านี่เพิ่นจึงว่าผู้ที่ปฏิบัติตรงคือผู้เห็นพระนิพพาน ถ้าผู้ใดเห็นพระนิพพานสิมีความศรัทธา เหมือนเฮามาทำเนี่ยถ้าเห็นสติ เห็นสมาธิแล้วมันสิมีความเชื่อขึ้นมามีความศรัทธาขึ้นมาว่าแม่นละทางนี้ล่ะ มันสิบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเด้ เออคือไปตรงๆแล้วบ่เกาะทางพี่เฮาสิไปทางพี่สิถึงไสนี่เป็นอีกเรื่องนึง สิจมในระหว่าง สิตายก่อนหรือบางคนขึ้นเกาะแล้วก็แล้วแต่ แต่ว่ามันปฏิบัติตรงในว่าสามีจิปฏิปันโน แขนบ่เห็นปฏิบัติบ่ตรงเลยเพราะบ่ฮู้ทางเด้ จักสิเลี้ยวทางซ้ายจักสิไปทางขวาจักอยู่ไสเกาะ บ่เห็นพระนิพพานจักอยู่ไสพระนิพพาน แม่นบ่ ปฏิบัติธรรมกับทำบุญก็ทำบริจาคสร้างศาลาเฮาก็บริจาค บุญพระเวทก็ทำให้ทานนี่ก็ทำบวชลูกบวชหลานเฮาก็สั่งสมมาตั้งหลายละบุญน่ะ เออแต่ว่าเฮาบ่เห็นอยู่ไสละพระนิพพานมันมีหรือบ่ อันนี้คือถือว่ายังบ่ทันมีศรัทธาเด้ ถ้ามีศรัทธาแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวเฮาเห็นเกาะเลยลอยอยู่ตามกลางทะเลน่ะ เฮาสิตรงไปตรงนั้นเลยเฮาสิฮู้เฮาสิฮู้ของเฮาเอง มีความมั่นใจของเฮาเองว่าเออแม่นล่ะ นั่นน่ะศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นจังซั่นเด้ บ่มีไผมาบอกแต่เฮาเชื่อของเฮาเองว่ามันมีแท้ แล้วก็ปฏิบัติตรงเกิดขึ้นเป็นสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติตรงความปฏิบัติตรงมันสิมีขึ้นมาเองความลอยตรงๆมันสิมีขึ้นมาเองบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่คือคือคือศรัทธา แต่ว่าสิมีศรัทธาได้นี่มันต้องไปถึงพูนถึงขั้น พละหาอินทรีย์หาเด้อเรียกว่าตามภาษาธรรมเด้อ มันจะมีหมวดธรรมมันบ่สติปัฏฐานสี่คือเฮาปฏิบัติธรรมพาเดินจงกรมภาวนาสติปัฏฐานสี่เด้นี่ อ่าพายกมือนี่สติปัฏฐานสี่เด้แล้วก็เป็นอิทธิบาทสี่ เป็นอินทรีย์ห้าแล้วจึงเป็นพละห้าถ้าถึงพละห้านะ แม่นละศรัทธาเกิดเลย แล้วก็ถ้าไปโพชฌงค์เจ็ดนี่ก็เป็นถ้ำเครื่องตรัสรู้อีกถ้ามรรคมีองค์แปดก็แห้งไก่ก็ไปอีก เออ เพราะฉะนั้นนี่ เรื่องสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระสงฆ์นี่พระรัตนตรัยองค์ที่สามนี่ ในตอนสุดท้ายเพิ่นสิว่า อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ แปลว่าหยังล่ะ แปลว่า เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า พระสงฆ์นี่นะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า คำว่านาบุญนี่ก็หมายความว่าเข้าไป หว่านเข่าลงแล้วแล้วมันออก ร่วงออกผลขึ้นมา เพื่อเลยเปรียบเทียบว่าหน้าบุญคือพระสงฆ์นี่พระสงฆ์สาวกในศาสนานี่ เพิ่นว่าเป็นหน้าบุญของโลกบ่มีหน้าบุญอื่นยิ่งกว่าสิเจ้าสิเป็นนักบวชทางใดทางใดก็อย่าเจ้าสิไปทำบุญกับเขา ทำใดเท่าใดก็อย่าแต่ว่าการที่ได้มรรคได้ผลได้ เข่ามานั่น ในนี่ในในสงฆ์สาวกนี่ได้เข่าหลายที่สุดอันนี้พระพุทธเจ้าว่าไว้นี่ ที่ว่าอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เฮาจึงว่ามักทำบุญ บางคนก็ มีพ่อมีแม่พาทำบุญก็ทำบุญไป เฮาก็ได้บุญ สูงขึ้นมาหน่อยก็ ทำบุญนี่ก็เนื่องด้วยให้ทานนั่นแหละทานวัตถุ อภัยทาน แล้วก็มี สูงขึ้นมาก็ศีลคือไม่ออกรักษาศีลแปดนี่แหละถือศีลแปด ก็บ่ต้องคิดหยังหลายดอกเอ้าแค่ว่าได้หนึ่งราตรีนี่ก็เป็นบุญแล้ว เขานับเป็นราตรีนี่ศีลเด้อ เขานับเป็นราตรีราตรี คือศีล สูงขึ้นมาอีกก็เป็นภาวนาคำว่าภาวนาก็ทำให้มีขึ้นทำให้เป็นขึ้น จากที่เฮาบ่มี เฮาก็ทำให้มันมีขึ้นคือเด็กก็เฮาเกิดมานี่ เฮามาแต่โตจากบ่มีเฮาก็ ทำงานหาเงินเรียนแน่หยังแน่มีบ้านมีรถมีเงินในธนาคาร มีลูกมีหลานจากเฮาบ่มีเฮามีขึ้นเป็นทรัพย์สมบัตินะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของภายนอกเป็นของวัตถุนะ เออ เฮามีอย่างแน่ล่ะมีรถมีบ้านมีเงินมีทองฝากธนาคารมีลูกมีหลาน มีที เป็นของที่มาทั้งหมดเฮามาเฮามาแต่โตแต่ว่าเฮาทำขึ้นมาได้ แต่ว่ามันเป็นสมบัติภายนอกนะ คำว่าภาวนาเนี่ยมันหมายถึงภายใน เฮาก็มากายกับจิตแต่ว่าจิตนั้นนี่มีบุญมีกุศล มาประดับ มันจึงเป็นสมบัติภายใน เออก็แปลงสมบัติภายนอกเป็นสมบัติภายใน จากกายนี่แน่เนี่ย สมมติว่าน้ำปานะหรือว่าอาหารนี่สิ ไม่ออกถวายเป็นทานมา แล้วมันก็ จากวัตถุทานที่เฮาทานน่ะจากข้าวจากน้ำ แล้วก็นักปฏิบัติมาฉันจังซี่เพิ่นก็เอาแห้งเพิ่นไปปฏิบัติจังซี่ ไปปฏิบัติเดินจงกรมภาวนามีสติมีกุศลขึ้นมา มันก็ได้บุญไปนำกันเรียกว่าแปลงทรัพย์ภายนอกเป็นภายในสินะ จากวัตถุทาน เป็นทานภายในเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเป็นทรัพย์ภายในนะ เพราะฉะนั้นเรื่องภาวนาเนี่ยก็เป็นทรัพย์ภายในถ้าไม่มันมีขึ้นเป็ดเกิดขึ้นนะคำว่าภาวนานี่ จากบ่มีก็ให้มีจากบ่มีบุญก็ให้มีบุญ จากบ่มีกุศลก็ให้มีกุศล จากบ่มีปัญญาก็ให้มีปัญญาจากบ่มีสติให้มีสติ จากบ่มีสมาธิก็ให้มีสมาธิเฮาจึงพากันทำนี่แหละนี่แหละแม่นหมดอะถือเบิดอะ แต่ว่าเว้าย้ำให้ฟังให้มองเห็นภาพ ว่าเฮานี่เป็นชาวพุทธนี่เฮาเกิดมาแล้วนี่เฮาสิอยู่ได้อีกสักปีจากนี้ไปนี่ เฮาสิเฮ็ดอีหยังเฮาได้อีหยังมาแล้ว เฮาสมควรหรือยังที่สิ ควรสิละบางอย่าง แล้วก็มาเติมบางอย่างเข้าไปในจิตในใจประดับเข้าไปเป็นทรัพย์ภายใน เฮาสิเริ่มจากไส เฮาสิเฮ็ดอีหยังแน่เฮามีครูบาอาจารย์พ่อแนะนำบ่พ่อไปได้บ่ เฮามีช่องทางบ่มีโอกาสบ่ จึงพูดกับอัน หลายๆคนโดยเฉพาะประธานเฮาน่ะพอสิฟ้องน่ะ ว่าเฮาก็เปิดโอกาส คือจังซี่แหละเปิดโอกาสไผสิมาก็มา มาได้ยินมาได้ฟังอย่างหน่อยก็มากราบพระพุทธเจ้าเฮานี่ล่ะ อ่าแล้วก็มาให้ทานมันเป็นช่องทาง เป็นวิถี เรียกว่าคนเฮาถ้ามีปัญญามันได้ยินได้ฟังแล้วมันรู้จักคิดดอก อ่า ชาวพุทธเฮานี่นี่คือวิถีชาวพุทธเฮาเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาสมื้อนี้อาตมาก็เลย อ่าเว้าสัพเพเหระหลายเรื่องหลายราวสรุปแล้วก็คือ คุณของพระรัตนตรัยล่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ฟังให้ได้ยินได้ฟังอ่าอนุโมทนา พอแล้วมั้ง